ครับ เพื่อนเฟซที่เคารพ สวัสดียามสายยามบ่ายครับผม คือช่วงนี้มันเรื่องปัญหามันพี่น้องจะมาเรียนรู้เรื่องเพาะเห็ดฟางเนี่ย เสร็จแล้วมันติดโควิด ต่างคนก็ต่างติด เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันทางสื่อนี่แหละ ผมก็ตั้งใจที่จะอธิบายให้มันเข้าใจเหมือนพี่น้องได้มา มาเรียนรู้กับพื้นที่เลยเนาะเพราะฉะนั้น เอางี้ก็แล้วกัน ตั้งใจดูคลิป แล้วก็จะตัดต่อคลิปตรงเนี้ย ไปตอนเก็บอีกทีนึงก็จะถ่าย ถ่ายแล้วก็จะเอามาทำคลิปให้มันสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ให้มารู้ขั้นตอน ตอนนี้ที่เอาลงตรงนี้ครับผม ลงตรงนี้คือก้อนเห็ดเก่า ท่านอาจจะมองเห็นน้ำใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้สูบน้ำวิ่งร่อง เราเอาฟางลงย่ำฟางแช่น้ำ น้ำมันยังเหลืออยู่นะครับน้ำที่นี่สูบน้ำบาดาลมา แช่แช่เสร็จก้อนเห็ดเก่าเนี่ย บางก้อนมันก็จะชื้น บางก้อนก็ไม่ชื้น มันแห้งอยู่เงี้ยครับอ่ามันตอนนี้เราเราโรยขี้วัวลงไปแล้ว ขี้วัวมันก็แห้ง ถ้าโรยเชื้อย่ำฟางคุมมันจะเกิดไหม ไม่เกิดนะครับ ต้องรดน้ำเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสภาพ ตัวนี้แห้งใช่ไหมครับ แห้ง เราก็เตรียมน้ำที่นี่มีน้ำทั้งน้ำประปา มีทั้งน้ำรดชื้นขนาดนี้เลยรดไปย่ำไป ข้างล่างมันชื้นก็จริงครับผม แต่ข้างบนนี่ต้องให้มันเปียกด้วย เห็นไหมครับ ให้มันเปียกขนาดเนี้ย ชื้นขนาดนี้ เสร็จแล้ว เรามีหัวเชื้อ หัวเชื้อนี่สิบเอ็ดถุงครับผม เอาคลุกเคล้าด้วยแป้ง แป้งข้าวเหนียวดีที่สุดนะคลุกเคล้าด้วยแป้งหนึ่งก้อนต่อสามช้อนโต๊ะนั่นแหละ อย่างน้อยนะครับ มากกว่านั้นไม่เป็นไร เสร็จแล้วเคล้าอย่างเงี้ยไว้ อบไว้หนึ่งคืนก็ได้ อันนี้อบไว้ไม่เช้าไม่ถึงคืน แต่เราจะโรยแล้ววันนี้โรยประมาณนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่าโรยเชื้อ โรยอย่างนี้เลย เมื่อกี้รดน้ำแฉะใช่ไหมครับรดน้ำแฉะแต่ว่าเราก็ย่ำลงไปมันก็จะพอดีของมัน ความแฉะกับเชื้อ เชื้อมันก็จะฝังตัวอยู่ทันที ฝังตัวอยู่ทันที โครงการนี้มันเป็นโครงการที่สร้างดินให้มีชีวิตนี่แหละ เอาฟางลง ขี้วัวลง ไอ้ก้อนเห็ดเก่าลง เชื้อลง เป็นการคุมหญ้าสร้างดิน แต่ได้กินเห็ดก่อนที่จะได้กินผักนะครับผม เสร็จแล้วเราจะเอาฟางคุม คุมอย่างนี้เลย หนาขนาดนี้เลย นี่จะคุมทั้งหมด พอคุมฟางเสร็จ เราก็จะพรมน้ำบนฟางอีกทีนึง หรือถ้ามันขาดแคลนน้ำมากท่าน รอสี่วันค่อยพรมก็ได้ ที่นี่ไม่ขาดแคลนน้ำอันนี้น้ำประปา พรม ฟางข้างบนนะครับผม ย่ำย่ำย่ำท่านหน่อยหนึ่ง ข้างล่างก็เปียกชื้น ข้างบนก็ชื้นแล้ว หลังจากนั้นสี่วันเนี่ยเราจะไม่รดน้ำอีกแล้ว นะครับผม สี่วันเนี่ยเราจะไม่รดน้ำอีกแล้ว เพราะว่า ให้เส้นใยเห็ดมันเดิน มันจะเดินอยู่ในนี้ครับ เส้นใยเห็ดเดิน หลังจากนั้น สี่วันแล้วเราจะมาพรมน้ำ พรมข้างบนเนี่ย พรมทุกวัน พรมจนกว่า เห็ดจะเริ่มเกิดดอกสักสิบวันนี้เราก็จะมาเปิด คือไม่คุมพยางนะครับ เราจะเปิดมาเปิดฟางอย่างเงี้ยดู มันจะมีเห็นเห็ดเกิดอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลยดอกเล็กๆขาวไปหมดเลย เราจะหยุดรดน้ำ รอให้ดอกเห็ดมันโต ดอกเห็ดโตแล้วเราจะเก็บดอกเห็ด ให้หมดก่อนแล้วค่อยพรมน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราพรมน้ำ เห็ดดอกเล็กๆเนี่ยมันก็จะเปื่อย นะครับผม อันเนี้ยของเรายาวขนาดนี้เลย ยาวขนาดนี้เลย อันนี้วันนี้ ก็จะโรยขี้วัว การโรยขี้วัวที่ ง่ายมาก ขี้วัวนี่ซื้อมาสอบละ สอบละยี่สิบบาท นะครับ โดยประมาณประมาณ ไม่ได้คมผมไม่ได้คุมหนา ก็เท่ากับได้สร้างดิน สร้างดินสร้างปุ๋ยไปในตัว คุมหญ้า คุมหญ้าไม่ให้หญ้าเกิด ยัง ให้ดินดีแล้วก็ได้กินผักด้วย ได้กินเห็ดด้วยนะครับ อันนี้คือเราจะเพาะเห็ดที่มันได้ประโยชน์ ถ้าเราจะปลูก ถั่วฝักยาว ช่วงเนี้ย หรือปลูกพริกเราก็จะปลูกข้างร่องอย่างเงี้ย เวลาสูบน้ำวิ่งร่อง น้ำมันก็จะขึ้นถึงรากพอดี ตรงนี้เราก็จะให้มันแห้งอยู่บ้าง จะไม่ให้มันแฉะทั้งหมด ถ้าดินที่เนี่ยมันแฉะทั้งหมดมันจะแข็ง ดินจะแข็งครับผม วันนั้นไปซื้อขี้วัวมา ยี่สิบบาทสอบหนึ่ง ถูกถูก เพราะฉะนั้นเราก็ เป็นการสนับสนุนเกษตรกรที่เลี้ยงวัว เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยคอก ให้ชาวบ้านมีรายได้ด้วย ดินเราก็ไม่เสียใช่ไหมครับ อันนี้อ่าเป็นผัก เป็นหอมเป็นหอมอันเนี้ย นี่ก็จะ พี่น้องบอกว่าเอ๊ะโรยแต่ ขี้วัวแล้วโรยเชื้อจะขึ้นไหม เดี๋ยวคอยชมนะครับผม โรยแต่ขี้วัวมันขึ้นไหม แล้วก็โรย โรยแต่ฟางตรงนี้ไม่มีก้อนเห็ดเก่า ผมจะโรยขี้วัวด้วย เสร็จแล้วผมก็จะโรยเชื้อด้วย ผมไม่เคยทดลองดูสักครั้งเดียว เพราะฉะนั้น พี่น้อง ถามมาจริงเลยบอกมีฟางมีขี้วัว ย่ำลงไปโรยขี้วัว โรยเชื้อจะขึ้นไหม อันนี้เรามาทดลองไปด้วยกัน นะครับผม เราจะลอง ขึ้นไม่ขึ้นก็วันอีกสิบวันเนี่ย จะทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง ทำคลิปเก็บเห็ดนี่แหละ ว่าตรงนี้ขึ้นไหมตรงนี้ขึ้นไหมตรงไหนมันขึ้นดีพี่น้องก็จะดูไปด้วยกันนะครับผม เพราะฉะนั้น วันนี้ที่ใส่หมวก เวียดนามเวียดนาม มีพี่น้องมาเรียนรู้ตรงนี้แหละ บอกอาจารย์อาจารย์ ใส่หมวกให้หนูด้วยนะ พาพ่อกับแม่มา มาเรียนรู้ ก็เลย มอบหมวกไว้ให้ใบหนึ่ง วันนี้ถือว่าใส่เป็นครั้งแรกเลย โรยขนาดนี้เลยครับเราจะสร้างดินปลูกผักนั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ คุมหญ้า สร้างดิน ได้กินผัก และเห็ด ดินเราดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะเราทำเกษตรแบบยั่งยืน แบบไม่ทำลายโครงสร้างดิน แบบการ ที่จะให้อะไรกับดิน ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้น เราอย่าเอาอย่างเดียวกับพื้นแผ่นดินของเราเพราะฉะนั้นเราให้ เสริมสิ่งมีชีวิตหรือเสริมปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักที่เราทำ ไว้ในบ้านนะครับผม ให้ใช้ตัวนี้นะครับขอบคุณครับคลิปนี้สั้นๆครับขอบคุณครับ